แม่เรียกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีฮะคุณผู้ชมสำหรับพระอ๋อยฮะคุณผู้ชม พระอ๋อยคือใครฮะคุณผู้ชม พระอ๋อยเนี่ยเคยเป็นข่าวโด่งดังนะคุณผู้ชม เมื่อปีหกห้านะคุณผู้ชมโดยเจ้าตัวเนี่ย ได้มีการเอาที่คาดผมเนี่ย มาไว้ที่หัวคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นภาพนี้ก็จะออกทันที โดยอ้างว่าวันนั้นน่ะปวดหัวคุณผู้ชมเลยเอาที่คาดผมเนี่ย มาใส่ในหัวจนเป็นข่าวโด่งดังฮะสุดท้ายครับไม่รอด ถูกไล่ออกจากวัดนะคุณผู้ชมแต่ล่าสุดเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะคุณผู้ชม หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ย เคยมีพฤติกรรมมั่วสีกาฮะ และมีการรับดูดวงสะเดาะเคราะห์ด้วยฮะคุณผู้ชม จนโหตอนนั้นน่ะ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกจากวัดแต่ล่าสุดนะคุณผู้ชม อมรินทร์ทีวีเนี่ยได้มีการ ไปติดตามนะคุณผู้ชมปรากฏว่า จะพบพระอ๋อยหรือพระที่คาดผมเนี่ยจริง ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยพอเห็นผู้สื่อข่าวของอมรินทร์เนี่ยปรากฏว่า มีการขับรถเก๋งเนี่ยนั่งรถเก๋งเนี่ยออกจากวัดไปดื้อๆเลยฮะคุณผู้ชม งานนี้เนี่ยโหร้อนถึงเจ้าคณะเนี่ยต้องมาตอบนะคุณผู้ชมว่า ทำไมพระอ๋อยเนี่ย ถึงกลับมาบวชได้นะ โดยเจ้าตัวเนี่ยมีสาเหตุว่าเจ้าตัวเนี่ยทำไมไม่ได้ปาราชิกนะเพราะไม่ได้เป็นความผิดซึ่งหน้าคุณผู้ชม ประกอบกับฝ่ายหญิงเนี่ย ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับพระอ๋อยฮะ ดังนั้นพระอ๋อยเนี่ย สามารถกลับมาบวชใหม่ได้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพระอุปัชฌาย์และทางวัดนะคุณผู้ชม งานนี้เนี่ยปรากฏว่า เจ้าตัวเนี่ยได้มีการขับรถออกไปใช่ไหมคุณผู้ชมเจ้าอาวาสในพื้นที่เนี่ย ก็ได้มีการชี้แจงกับผู้สื่อข่าวที่ตามข่าวเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่า พระเจ้าอาวาสเนี่ยได้มีคน และชักชวนเนี่ยพระชักชวนพระอ๋อยเนี่ยกลับมาบวช เนื่องจากรู้จักกันแล้วตรวจสอบว่าพระอ๋อยเนี่ย ไม่ได้มีความผิดอะไรโดยการบวชเนี่ย เป็นไปตามขั้นตอนของสงฆ์มีพระอุปัชฌาย์ มีการออกใบสุทธิถูกต้องอยากให้สังคมเนี่ยเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ย อาจมีขบวนการจัดฉากกลั่นแกล้งพระอ๋อยก็เป็นได้ จึงอยากให้ผู้ที่ติดตามข่าวเนี่ย ไปย้อนดูภาพในอดีตแล้วก็ตัดสินเอาเองนะผู้ชมนี่ฮะ ก็เป็นเรื่องราวของพระอ๋อยที่ครั้งนึงเนี่ย โหโด่งดังมากๆฮะสำหรับภาพพระคาดผมแก้ปวดหัวนั่นเองครับผู้ชม ก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะว่า พระอ๋อยเนี่ยจะมีการชี้แจงหรือว่าพูดคุยอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ครับผม